สวัสดีครับ วันนี้ลุงโดก็จะมา สอนวิธีแก้ไข วัดบูสเสียงดังนะครับ ใครขับไปแล้ววัดบูสเสียงดัง ตืด เวลาเร่งแล้วเสียงดังตืด วันนี้ลุงโดจะมาสอนวิธีการแก้ไขวัดบูสนะครับ แก้ไขเสียง วัดบูสเวลาเหยียบนะครับเสียงเสียงลมตืดตืดนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานแท้มันจะไม่ค่อยมีเสียงครับถ้าเกิดเป็นงานเทียมราคาถูกๆมันมันจะมีเสียงครับเสียงดังตืดอย่างเงี้ยครับ วันนี้ลุงโดจะมาสอนวิธีแก้นะครับ ก็อุปกรณ์ครับง่ายๆครับ อุปกรณ์ไม่ต้องอะไรมากครับ ก้นบุหรี่ครับ ก้นบุหรี่ อ่าวิธีแก้นะครับ เราตัดก้นบุหรี่มาครับ ประมาณสัก เนี่ยครับประมาณนี้ เชฟ ตัดก้นบุหรี่มานะครับ แกะเอ่อกระดาษขอบมันออก ครับผมก็จะประมาณนี้ แล้วเราไปใส่ตรงไหน นี่นะครับ ตรง ข้อต่อตรงนี้นะครับข้อต่อทองเหลือง นี่นะครับ ที่เสียงมันดังมันดังมาจากประมาณแถวๆนี้ ถ้าให้ผมคาดเดานะอ่ะ เนี่ยครับเอาตัวก้นบุหรี่ครับที่เราตัดมานะครับ ใส่เข้าไปครับยัดใส่เข้าไปเลย บางคนถามว่าบูทมันจะเพี้ยนไหมผมลองแล้วมันก็ไม่เพี้ยนนะครับ ลองดูครับ ผมไม่รู้ว่ามัน ถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมทำแล้วเสียงมันไม่ดังอ่ะ เสียงมันไม่ดังก็โอเคแล้ว สำหรับผมนะเสียงไม่ดังก็โอเคแล้ว นี่ครับยัดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เทปพันเกลียวพันพันตรงนี้แล้วก็ใส่เลย ใส่กลับเข้าคืนครับ อันนี้สมมุติตัวอย่างครับอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งอะไร นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับวัดบูธก็จะ ไม่มีปัญหาเสียงกวนใจนะครับเวลาขับตืดตืดตืดนะครับ เสียงเหมือนรถเก่าเลยครับแบบคอนโซลเสียงเหมือนคอนโซลดังครับตืด ใครมีเสียงแบบนี้ก็ใช้วิธีแก้นี้ได้ครับลองดูครับลองทำกันดู ก็ไม่ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับก็แค่ก้นบุหรี่นะ โอเคครับ งั้นวันนี้ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีใครอยากให้ลุงโด แชร์วิธีแก้ไขปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ถ้าเกิดรู้ก็จะตอบครับก็จะแชร์ครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ